เดี๋ยว กูจะย้ายบ้านแล้วนะเว้ย กูจะย้ายไปอยู่ใต้ละ ตอนแรกกูก็คิดนะว่ากูจะบอกมึงดีไหมหรือกูควรจะ ย้ายไปเลยจะได้ออกจากชีวิตมึงไปเลย มึงไม่ลืมว่ามีคนที่เหี้ยอย่างกูในชีวิตมึงด้วย แต่กูแม่งทำไม่ได้ว่ะ กูคิดถึงมึงนะ อย่างน้อยกูก็อยากให้มึงรู้ว่า กูอยู่ที่ไหนเผื่อมึงสงสัย
ที่นู่นเป็นไงบ้างวะ ที่ที่มึงจะไป
ก็ดี เป็นบ้านญาติกูอะ เขาให้แม่กูไปทำงานด้วย กูทิ้งแม่ไม่ได้วะกูเลยต้องอยู่กับแม่ด้วย
กูขอให้มึงโชคดีนะ
นั่นแหละ กูกลับละ
กลับยังไงวะ
กูมากับ พี่ภูมิว่ะ แต่เขาไม่ได้มาหาเรื่องมึงนะเว้ยเขาแค่จะมาเป็นเพื่อนกูเฉยๆอะ
สนิทกันเหรอวะ
มึงก็รู้นี่เขาเป็นเจ้าหนี้กูอะ
กูจำได้
กูขอโทษนะ
เออ ช่างมันเถอะนานแล้ว มึงก็เพื่อนกูนะ เฮีย ไม่เคยร้องไห้เลยวะ